สาวลาวพา พาบ่าวไทยมาบุป่า พา
ว่ากันนะ
หอยลาวใหญ่นะ
เคยอยู่นี่ มาฮอดก็มุดหัวเลยครับ ไปลองร่ำทำเพลง
คนไกลแล้ว เดี๋ยวหิน
หิน
บาทละบ่เอาบ่คือหอยไทยอยู่บ่
จับเบิ่งอยู่
หอยลาวนี่
ปอดคือใหญ่คืออวบคืออ้วนคืออันดีแท้เนาะ
มันตุยได้
หอยอวบนะ <laughs> อยู่ไทยหอยจ่อยบ่
ที่ลายานมาละ จ้า มายาน
อ่ะพี่เบิ่งดอกเดียเอาสาวสีมากินหยาสิเบิ่งดู
และอาหารเลยล่ะมื้อนี้สาวสีพางมเด้อ สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในซ่องสาวสีไชบัวทอง ทุกคนมื้อนี้สีกสิพาทุกคนไปหาหอยทุกคน แต่ว่ามื้อนี้อ่า มีพิเศษมีคนพิเศษมาทุกคนมาจากประเทศไทย สิมื้อนี้สีกสิพาพาไอ้ไอ้ค่ะ มางมหอยทุกคนปะ มางมหอยอยู่สปปลาวเนาะปะ
อ้าวไป
ไปคน สีเอาเสียมไปน้ำเนาะบางทีแบบมันมีอันไม่อย่างคุดเท่ากับคุดไปเลยค่ะ ไปทุกคน บรรยากาศ ขออภัยในการสีใหญ่ด้วยทุกคนเด้อสามารถปกป้องได้ ปะ บอ
สมาชิก
สมาธิข้าวสาร ข้าวสารกับน้องดุยเนาะ
ทีมงานเสื้อเหลือง <laughs> ตัวเก่าตัวเดิมวะ
ไปไอ้นายลง
ลงนี้เลยบ่
โดดบ้าใครสิลง
บ่ลงได้
บ่ลงแล้ว
อืม
ทุกคนเบิ่งไอ้นายเราสีโดดแล้ว
สบายด
เราคือฮีอตสาว
สบายดี สวัสดีครับ ผมบ่าวนายสาระดีโอครับสาวสีว่าจักสิพาไปไสเอาของไปเพิ่นว่า
ของบักใหญ่
ของบักใหญ่เลย จักสิไปเอาหยังสิพาไอ้ไปไสนี่
ทุกคน ไปเก็บหอย
ฮะ
เอาไป
ไปเก็บหอย
อุ้ย
ไปงมหอยทุกคนอยู่สปปลาว <laughs> อ่ามื้อนี้กสิพาบ่าวไทยไปเนาะมาเบิ่งกันว่างมหอยอยู่ไทยกับงมหอยอยู่ลาวสิเป็นแนวใด
หอยไทยกับหอยลาว
งมกลางเว้นสิเห็นบ่
หอยไทยกับหอยลาวมันสิคือกันบ่ฮะนะอยากฮู้คือกันล่ะที่มื้อนี้ซะ
ต้อง มื้อนี้ต้องลองทุกคนให้ตัดสินใจว่าสิเอาตัวใด
อืม ว่าอยู่เพิ่นว่าเอา
สิมาคอยตัวใด
ว่าอยู่เพิ่นว่าเอาตะของไปเพิ่นว่าเอาของไปเพิ่นว่า
ไปทุกคน
โอ้ยการนี่ดี
ไป
ไป
ไปบ่
ไปมื้อนี้กะมีอ่าแขกพิเศษนะทุกคนอ่าไอ
อืม
ไอ
ไอ้เก้าไอ้เก้า
เก้า
สบายดีไอ
โดยไอ้เก้าทราเวลเด้อ
เก้าคาเวล
ไอกาวทาเวล
เพจเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอ๋อไอประเทศยูทูบบอก โอ้
ยูทูบก็เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดน้อยๆ
เห็นหน่อยบ่เบิ่ง
อ๋อแต่ส่วนหลายแม่น
เพจ
เฟซบุ๊กเพจ
เฟซบุ๊ก
ทุกคนมื้อนี้กะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube มา ปะ
คือสิรุดดากนี่เว้ย
ไปกันเลย
อ้าว
คือมันสิรุดนี่ล่ะ
เดี๋ยวไอ้นายมาห้องว่าว่า
บ่เคยเลยครับก็ คือว่าเป็นเทื่อแรกครั้งแรกในชีวิตคือกันที่ที่ได้เอาอันนี้มัดแอวหั้นนะเคยเห็นแต่เด็กแบบเด็กน้อยนะเพิ่นมัดแบบโอ้น่ารัก
คัดข้อง เขาเจ้าว่าคัดข้อง
ขัดข้องบ่
นั่นน่ะ คัดข้อง คัดข้องใจ
ขัดข้อง ขัดข้อง ไป ขัวตัวนี้คักอยู่เลยเนาะ
ปลดเกิบเลยทุกคน
ขัวเก่าสมัยโบราณเกิดมาเคยเห็นเลยบ่คน
โดย
อืม
สอน
ไม่แบบใหญ่เลยแต่ตะกี้มันอาจจะเป็นเส้นทางหลักเนาะ
ตั้งแต่สมัยโดนแล้ว โดยแม่
ทางหลักที่เขาเที่ยวกันเนาะแต่สมัยเขาบ่ได้เที่ยวแล้วเขาไปไปใส่เส้นทางใหม่
ทางลัด เข้าไปใช้เส้นทางนั้น
ระวังเด้อ เขาลงไปก็ได้
มาไปอ๋อไปสวนไปไกลแต่ไปหาหอยคุณวะ
งมหอย
นะคือ
งมหอยอยู่สปปลาว มันสิคืออยู่ไทยหรือบ่ไปเบิ่ง
หอยไทยกับหอยลาวจะเป็นแนวไหนครับเบิ่งเด้อ
แน่แน่บ่ฮู้ว่าไอ้น่าสิมักหอยตัวใด
บรรยากาศบ้านเพิ่นแบบดีนะครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับแบบแบบ
ก็ไป
อ่าเป็นหัวเป็นสวนเป็นสวนแก่ของเขา อากาศดีนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นอากาศที่อ่าบ่มีรถครับมีภูผารถลาข้างทางแล้วก็พวกโรงงานก็สิบ่หลายครับอากาศก็จะค่อนข้างจะดีครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วอยู่ไสก็ได้ว่าแต่มีสาวๆ
เอ๊ะบัด
เอามันบ่ห่าวมัน
เอ้าฮะแล้ว
ลงนี่เนาะ
อืม
คือบอกพี่รถสัตว์กับมันเห่า
มันที่จะได้
บ่เป็นหยัง
อะไร
ถ่ายไปเลยได้สสิ
ของเสียกับโทษสาวสีเด้อ
ดำอีแม่ขอโทษนะลูก
อ้าว
อ่ะเห็นบ่
<laughs> เจ้าที่
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก บ่สั่นบ่
ใช้กันสั้น
สั่นเนาะ
จะเก็บเข้า
ซื้อใหม่วะ
โอ้ยน่าซื้อให้เขาแน่แม่มเต็ม
เอฟ ซี ครับ ขาตั้งกล้องว่าห้างแล้วกล้องกับห้างคือกันเด้อครับ
เรื่องนี้ไอ้น่า
โอ้นี่เลยบ่
นี่
โอ้ รายการ
ลงเลยบอก
มันโศกแนวใดบาดนี้เฮาบ่เคยส่วนมากมันน่าจะอยู่เทิงโคกเทิงหยังเขาว่ามัน
ไม่ลงเลยบอก ไปไปไป ได้อาหารเลยเหรอ มือนี้สาวสีพางมเด้อ ป่าแล้ว
ถ่ายไหมเก่า ถ่ายไหม โอ้ยมากกับปักแล้วครับนี่
เขา
อุตส่าห์
มาเลยเอาไปไหนนะนั่นแหละพันปดเกิด
น้ำปัก น้ำปักตีน
จะบอกแต่ใส่กระเป๋า
น้ำหมักกะทัน
น้ำมะกะทัน
โอเค
งุ่มเบิ่งหอยลาวมันสิเป็นแนวใดมันคือหอยไทยอยู่บ่
อืมอยากจับเบิ่งอยู่
มามามา
ได้บ่ซอสี
มันตัวใหญ่ตัวน้อยเป็นอุ้ยได้อะไรเฮ้ยอุ้ยอะไรเนาะ
ได้อีหลีทุกคน
เออว่ะ
อยากงมลิลินพอได้อีหลี
ได้อะไร
อ๋อ
อืม
คนเอ้ย
เอาเอาเอา
ไป
อืม
อ่ะไอ้นายลองจับเบิ้ง
หน้ากล่องลายเลย
แข็งบ่
หืม
หอย
ใสใสหอยใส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 
ไอ้นาย ลองจับเบิ้งหนูหอยลาวนี่
ปอดคือใหญ่คืออวบคืออ้วนคืออันนี่แท้เนาะ
มันตุยได้
หอยอวบเนาะ <laughs> อยู่ไทยหอยจ่อยบ่เนาะ
เนี่ยตุ้ยดีขนาดเลย
อยู่ไทยเป็นอะไร
มีบ่หอย
นี่
หอยน้อยหรือหอยใหญ่
ตามสภาพอากาศตามสภาพภูมิประเทศ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ามันอ้วนๆเลย
<laughs> มัน เนาะมันอุดม
แม่นบอก
นะ
สมบูรณ์เนาะหอยลาว
แม่น มันธรรมชาติเลย
เขาเลี้ยงดีเลี้ยง
มันคือมันบ่ได้มีสารเคมีบ่มีหวานมียาบางเทื่ออยู่ไทยบางเทื่อห้วยหนองคลองเบิ่งมันสิเป็นพวกเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหยังจังซี่นะมันสิไหลลงมานะเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเขาจะมักฉีดยาอันนี้เว้าความจริงนะบ่ได้บ่ได้ว่าว่ากันนะ
หอยลาวใหญ่นะ
แต่อยู่นี่
<laughs> ทุกคน
ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาตากล้องเด้อ เต็มไม้เต็มมือเลย
มีอะไร
นี่อีหลีบ่
มีนะ
หอยลายเนาะ ของผมมาสองบ่
กระโตมัน
โอ้
กระโตมันจะเอา
โตมัน อ๋อเหรอ
เออ
มันอยู่น้ำใหม่เหรอวะหอยนี่
ตามต้นใบไม้
แม่นบ่ อือ นี่ ได้แล้วได้แล้วได้ตบใหญ่เลย
หอยตัวใหญ่
ให้เบิ่งคักๆครับ หอยลาวอวบๆครับเต็มไม้เต็มมือเลยสองโตกำจุ่มกุ้ม <laughs> เอาไปตากล้อง <laughs> ไม่มือเอา เดี๋ยว
เออเนาะไอ้นายงมมาเนาะ
เออ
ทุกคนมางมหอยเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
บางคนมีหอยอยู่ลาวเด้อ
หอยเล่าหอยใหญ่เด้อรับประกัน
ใหญ่ดีได้
ปวด
แบบนี้ค่ะเอามือขึ้นไปละเกะเลย ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้
มันก็กินขี้ดินตัว
ว่า โซ่ ขามัน
อ้าว มันโต มันโต
โซ่
เออ
ว่ามันอยู่ในแบบ
โอ้โอ้ตาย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 
แข็ง
ทุกคนนี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อันนี้ก็คือหอยลาวเนาะ เบิกสิใช้เบิ่งเด้อ หอยลาวทุกคน หอยลาว
เขียวเนาะเท้าจับแม่นบ่
แม่นมันเป็นแบบอ่าขี้ขี้ขี้กัน ขี้ต้นไม้ขี้ใบไม้อะนะมันเกาะนะมันกินทุกคน อยู่ไทยกับที่นี่คือเดียวบนคนนี้ หอย
ตุยเนาะหอยลาวใหญ่อีหลี
หอยลาว
<laughs>
หอยลาวใหญ่ อะได้หลายเติบแล้ว คิดว่ามันสิหลายคำนี้เนาะ มื้อนี้ถ้าบ่เต็มข้องบ่ขึ้น
เสียงได้อุ้ยปลาปลา
ตายโลด
เอ้า
ระวังปิงเด้อทุกคน
โอ้ย
เฮ้ยปิงเข่าได้ปิงเข่าได้
อย่าเว้าจังซัน
ปิงเข่าคือสะพอนได้
เข้าหยัง
ฮะ
เข้าหยัง
หอย
มันเข้าบ่ได้มันเข้าบ่ได้
ระวังหอยหนีบได้
โอ้ย
บ่ได้ซ่อนบางเนาะซ่อนคือสิได้
โอ้
ฉัน ฉันฉัน เออไปน้ำหมา
ยองมันยองมันมานี่เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อาเอ้ย
สาร
กูจะถ่ายคลิป
ฉันฉัน
เอ้า
เอา
โอ้ยไปหมด เฮ็ดหยังตบมือหยัง
แต่มือไหลหมา
ตบมือหมูแม่
บ่บ่ตัวมันมาแล้วมันบ่มาเลย
ไปหาหมูมาแล้วหาผู้สาวมา
อ่า
มันเห็นผู้สาวจากดอก
จอดเลยบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนจากลาบเป็ดเป็นลาบงัวเป็นหยังครับ
ถ้ากินดองสาวสีบัดเดียว
ฮะ
ถ้า
เฮ้ย โดนบ่โดนบ่รอดูประมาณ ประมาณประมาณ เฮ้ย บ่โดนบ่โดนบ่ช่วงนี้ล่ะช่วงนี้เป็นช่วงฤดู ถ้าแม่นว่าอ่ากุ้งหอยปูปลากับเขาบอกว่าอ่ากุ้งหอยปูปลามันนะเออเขากับเขาไหม้สินะเขาไหม้ปลามัน
เขาหมายปลามัน
เนี่ยถ้าฝนตกกบกับเขาคู่หน้าหนาวกับคนเขาคู่ <laughs> ชื่นใจกว่า ไป ไปไปไป
วางกับดักก่อน
เป็นคือกันเนี่ยบ่เคย
บ่อนขัวพุทธิสสี อ้าวสสีงัวสีซนจ้า
บ่ใหญ่
อย่าไปเลี้ยวมันติ เออ
ดีๆนะบ่ได้เอานะ เอาเอา
งัวกะยาน
เดี๋ยวเราก็อยากล้มมาบาดนี้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าไปอีกอย่าไปอีกอย่าไปทางหน้ามัน บ่ได้ดอกกู โอ้ย
อ้าว
เอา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  มันเด็ด
อืม เออที่ลายานบ่ล่ะ จ้า บ่ยาน
จ้า
ให้สามีถ่ายรูปให้ค่ะ
จ้าใช่หุ่นเอาเช้ามีแน่
กินหอยไหม
ว้าวงามแท้จ้า ไอ้งาม
หืม
ไปไปไป
ได้แต่ว่าโมหะ
อ๋อหมอบ่ให้กิน หมอให้กินแต่ปลาคอ
อ่าบ่ให้กินของประเภทมัน
อ๋อ
ให้กินแต่แบบปลาแบบโบที่มันแบบปลาปลาคอบ่
อ๋อ
เอี่ยนบ่กบ
เอียนเอียนกินได้บ่นี่
โดย
อ๋อบ่กิน
กบแล้วก็ เขียด
อาหารบ้านๆนั่นก็
โดย
กินได้แต่ว่าอาหารทะเลอาหารแบบกินบ่ได้
อาหารแบบธรรมชาติ
อาหารมันกินหมูกินหยังบ่ได้กินซี้นกินเนื้อบ่ได้
หมูมันกินได้อยู่แต่ว่ากินโตโตมันเป็นปีทุกคน
อ๋อหน่อไม้ก็กินบ่ได้
บ่ให้มันมาก หน่อไม้บ่ได้
อืมก็คือที่เว้านี่คือถ้าแม่เราป่วยครับ ป่วยป่วยเพราะว่าหยังเพราะว่าตอนเกี่ยวข้าวนี่เขาสีนอนเว้นดุโพดให้แต่เราเฮ็ด <laughs> เราเลยป่วย อืมทำท่าไปถ่ายคลิปงามๆๆก็ขึ้นมานอนเว้น อืมเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดอยู่เครื่องมือแม่เกี่ยวจน
ข้ามจากไหนทุกคน
สาวสีลอดหัวครับมื้อนี้ สัตว์เด็ด
เอาคือบ่เอาเสียม
ลืมเลย
ไป
ไป
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศเป็นวิถีเพิ่น
ย้ำมันนะ
ปกติเพิ่นก็หาอยู่แล้วล่ะครับแต่เวลาว่างๆไปกับพ่อแม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นมักไปหาไปสอนเนาะ
ตอน
สอนกุ้งสอนปลาสอนเอียน หาโจกหอยช่วงนี้ครับเมื่อกี้ก็มีคนมาโจกหลายอยู่เด้อครับผมก็บ่ได้ถ่ายไปทางสวนกันครับคนเขากลับเมื่อแล้ว มาฮอดก็มุดหัวเลยครับ <laughs> โอ้ยลองร่ำทำเพลงเลยผมไปแล้วโอ้ยสุดตาม ไปเอาแน่นะ โอ้
และนี่ก็คือทาง เขาก็ยังเที่ยวอยู่นะ
บ่ ทางไปหน้าเลยบ่นี่
โดยทาง
โอ้ตะกี้เป็นทางหลักเลย
โดย
อืม
ทางไปหน้าทางไปบ้านทางไปหมู่บ้านบ้านนาละออง
สอดสอดสอดบ้านหน้าละออก
โดย
โอ้ยเจ็บนะ
อันนี้ก็สิแบบอ่ามีงัวมีควายมาบวกอยู่นี่นะ
แต่อุดมสมบูรณ์ไปแต่อันนั้นเนาะ หน้าปลาหน้าน้ำคือสิบ่ทนกินปลาเนาะคือสิพอได้กินเนาะ
โดย โดยได้
แต่คนแบบคนดุหาดูหยังก็พอได้กินครับบ้านเพิ่นธรรมชาติมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับก็ เป็นเส้นทางเก่าตัวนี้
มาล้างตีน
เอาบ่เล่นน้ำจักบาทบ่
มันหนาว
เอาบ่จักบาท
ไอ้นาย โอ้ เบิ่งเฮ็ดเรา พา พาตะกองเข้าป่า
คือ เอาสัญญาณกลับคืนคือไปทาง จักพาเฮามาหยังกระดอกกระเดี่ยเข้าป่าเข้าดง มาเฮาผู้เดียวก็บ่ไข่ตัวนี่มาเฮาสามพุ่นน่ะ
ซ้อมไว้
ท้องกระปุกปุ้ง
นี่เป็นทางอ้อมเด้อ
เอื้อยเพิ่น
เพราะว่า ลงน้ำบ่ได้
ทุกคนสาวลาวพา
มา
พาบ่าวไทยมาบุป่า พาเข้าป่า
เข้าป่าเข้าดงห้ามเกาะเด้อออกบ่ได้เด้อ
ปู
เรียบร้อย
อ่าสู้ชีวิตขนาดเนาะ
บ่มีทางไปเนาะ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เจ้าบ่ได้สัมผัสคืออ้าย
อันไหน
อืม
หอยลาว
หอย
เออ
จับเบิ่งแน่จัง
ยังยังยัง
นี่จับมือแล้ว
<laughs> ยัง
เฮ้ยเขาปลาแป๊บเดียวน่ะ
เออ
ไม่บ่ว่าอยากจับเบิ่งแน่
ยังไม่จับ
อ๋ออยากจับเบิกบ่
ดู
รถ มันคือกันมัน สมัครเป็นรถแท็กรถไถนะ อืม เจ็บตีนเด้อ ออกอย่างนี้เลยรถไถ
ไป
ทุกคนตอนนี้เฮาก็อยู่ขัวเนาะ อ่าสิสิมาเล่าด้วยเนาะขัว ขัวเนี่ยทุกคน ตั้งแต่โดนเลยได้ ตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่สมัยสาวสียังน้อยเลยก็เว้าได้ ขัวเนี่ย
ไปตรงข้ามบ่
เออน่าจะประมาณผู้บ่จักเนาะ
บ่
เออทุกคน
เนี่ย
สงครามโลกครั้งที่สอง
อืม สสียังบ่เกิด
คนจะได้แล้วเขากับแฝงด้านเพื่อนเนี่ยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวดุแล้วเขาไปทางอย่าง
นี่ไงเขาไปทางคุณเอ
อู้น้ำใสดีเนาะ
ตะกี้หาเข้ามาโดดลิ่นได้อะไร แม่
เดี๋ยวนี้ก็โดดได้ไอ้บ่ว่าดอกไป
โดดได้คือเขายาน
ลองไป
เดี๋ยวโดดรถ
เลิกบ่ บ่เลิกเด้อตื่นๆเลยเห็นน้ำเห็นดิน
บ่ มันสิมีบ่หอย
ลองไหมจักบาทไหม
ทางเทิงพุ่นเด้
ไม่ได้ยา เขาเห็นยานนี่นะ
เดี๋ยวบ่นาย
ถ้าเลิกเลยบ่เป็นหยังเนี่ยมันตื้นนี่นะ
เล็งเล็งมองไม้ไว้
มันตื้นนี่นะ
เขายานไหม
เออมันตื้นนี่ละ โอ้แต่ดอกเดียวอู้ปลาขาว อู้เนาะ
ติดกระดุมเหรอ
เนาะนานั่นแบบว่า
เออ
มานั่งตกปลา
อันนั้นมาสอนกันได้มืออื่นอ่ะ
เดี๋ยว
มาป่า
น้ำมันใสเขาแบบเขาหมักน้ำมันใสเป็นโดด
อันนี้เราก็มันยังคุณเลย แต่ที่มันใสอยู่นะ
โอ้ปลาขาวเต็มเลยปลาขาวน้อย
แต่ที่เรามาหาหน่อไม้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเขามาหาเรามา
อืม
โอเค
เช้ากลับไปหาหน่อไม้อยู่แล้ว
เออตลาด
ตลาด ทั้งหมดเจ็บตีนนะ
ลงน้ำมาพ่อหอย ขึ้นโคกมาพ่อหินบัดนี้ <laughs> เจ็บตีนครับบ่แม่นหยังดอก เจ็บอีหลี
ไปอะ
เอาปกติก็ใส่เกิบตลอดนะ
อืม
เดี๋ยวเราลองหอยกี่ปีเท่านี้มั้ง
ลองเบิ่ง
เอาไปนี่ละวะ
เออนี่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 มันอยู่หอยอยู่เก็บมันอยู่ในหลืบในหยังในใหม่ในหยังนะมันอยู่ในขี้ตมมันนะแถวนี้มันจะมีน่าจะมีอยู่ไอ้วะ
ลองเบิ่ง
ฮะ มันเป็นห่วยมีอยู่เหรอบ้านเจ้าเพราะว่าเห็นว่าที่เขาเอาไปเอาหันเขาเอาคล้องนี่หรอวะ
โอ้ยแค่นั้นแหละ
ไปแล้วครับนี่มีมีไต่ใหม่ไต่หยัง กี่ดินกี่ดินมือเนาะ
นี่นะคือแบบ
หอยตัวนี้มันมีกี่ตมเด้มักอยู่ในกี่ตมฮ่าฮ่าฮ่า
ขี้ดิน
อีดิน
หอยหรือหินบ่
โอ้ย
งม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 
แซ่บ
อ้าว
อืม
เห็นบ่
ยัง เห็นแล้วทุกคน
ฮะ
เห็นแล้ว
แท้
เห็นหิน
โอ้ยหาสู มันเป็นตาได้กินอยู่บ่ล่ะฮึ
อยากหากันไปนี่แล้วภาษีได้ก็ได้ก็ดอก
หาไปไสอยู่ใน
ทำไมบ่ไอ้นาย
เออแม่นบ่แม่นหอยบ่
อ่าทุกคน
แม่นบ่ อีหลีบ่
เมนบัว อ่าทุกคน
น่าได้อะลี
นี่
ว้า
หอย หอยกับกี้
หอยบาทเจ้า
มันคือไปขี้ตม
เอามันอยู่ในขี้ตมเด้มันไต่ใหม่มีขี้ตมได้
อ้าวแม่นบ่
บ่เชื่อเจ้าตากล้องลงมางุ้มเบิ่ง ลงมา ป๊าดหอยบ้านเพิ่นครับนี่
หอยใหญ่
กระดอกกระเดี่ย เดี๋ยว หอยหยังเกาะตากล้อง
หอยกาบกี้
บ่จะเว้าหยังหอยหยังเมื่อกี้นี่
หอยใหญ่ <laughs> มี
<laughs>
อ่าทุกคนได้แล้ว
บ่ซอสิ
ฮะ
นี่ไอ้นาย
ได้อีกแล้ว
ได้แล้ว
ได้อีกนี่เต็มคุอยู่
ปอ
ตัดออกไป
โอ้ทุกคน
เดี๋ยวว่างดีๆก่อนก็ได้ดอกเว้ย
หอยหอยกับกี้ทุกคนอยู่ไทยเสือมาหอยอย่างทุกคนนี่ค่ะ จีก็เคยเอาลงเลยเนาะเคยเอาลงแล้วว่าหอยอาหอยอย่างว่าทุกคนหอยกาบบ่หอยกาบบ่อยู่ไทย
หอยกาบหอยกาบ
แม่นบ่
อยู่ไทยหอยอันเอ้ยหอยหยัง
บ่ฮู้คือกันอยู่บ้านน้องหอยกับกี้
บ่ฮู้บ่ โอ้คือกันซะเนาะ ลาวไทยก็คือกันนะทุกเนาะ
ภาคกลางแล้วบ่ฮู้เนาะ
เออ
ภาคกลางน่าจะน้องหอยกาบหรือเปล่า
โอ
อืม้
หาไปเลยทุกคนเอ้ยหอยนี่มัน
อ่าเบิ่งเรางมหอย
หาง่ายนะ เพื่อสีได้เนาะ
คนยังใสกว่าน้ำอีก
ทุกคน เห็นอีกแล้ว
โอ้มานเลยวะ
อะไร
สองหน่วย
อยากจับเบิ่งเด้หอยลาวเป็นแนวใดวะ
คนหมาน บ่
มันอยู่ที่ไหนวะ
มันอยู่ไหน
มันอยู่น้ำดินบ่หรืออยู่น้ำหิน
มันอยู่น้ำมันหินน้ำแดดแน่ๆโดย
มันมันสิแซมในขี้ตมบ่
คนใจแล้ว อย่าหิน
หิน
บาดแล้ววะ เอาบ่
ใหญ่ปะ
หินหรือหอย
หอย
หิน
สิพ่อบ่เนาะหอยลาวนี่เนาะ งมแล้วงมอีกอยู่ อ้าวเอ้ย
พอจะหน่วยแล้วเจ้า
บ่ทันพ่ออยู่นี่
หอยลาวนี่
ว้ายเท่าได้หมานได้นี่
บ่ โอ้
โอ้สามหน่วยแล้ว เขาเอาทุกคนหอยฮะ หาไปโลด
ไปเด้อ
ฮะเด้
ไปแล้ว
บอช่างไดไวแท้นะ
บ่ต้องลง
เย็นนะ จับจับมือวะจับมือวะ
บอ ทุกคนได้ไวขนาดเลยตะกอง
นี่ได้แล้ว หอยหนึ่งหน่วย
ปอสุดยอด
หอยน้อยอันนี้
หอยน้อย
มาเด้อมาเด้อมาคุ้มหอยเด้อ
มางมหอยเด้อ เอ๊
บรรยากาศดีดีครับบ้าน
คักไทยคน ไปทางใดเนาะผู้สาวนี่เนาะ
ดูคนไปเล่นน้ำเลย
เฮิน
มางมหอยน้ำกันสาวน้อย
มามา
เดี๋ยวจับปลาคอให้กิน
ฮาเด้บ้านนี่
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่
ทุกคนเบิ่งหลานสสิก็ลอยลิ้นน้ำเลยป้าเห็ดอะไรนะ
พาเพื่อนไปขุดกบ ไปขุดกบยางทางต่อเพื่อนทางนี่กัน คลิปก้อนหน้านี้นะตอนไปสวรรค์เขตไปขุดกบ
มาจะเป็นหน้าปลาไปซื้อหน้า
จ้าป้าลอยน้ำมาจ้า จ้าเอ้ย
แจก
ไปเบิดกูหมองกูบอล
อืมจ้าลอยน้ำ อู้
ใหญ่ใช่
คักว่าจ้า สีลอยน้ำ
โอ้ม่วนบ่
เอาอุ้ยอย่ามัน
เหี่ยวแตก
<laughs> ลอยเลยจ้ะ
ตัวน้อยๆเล่นน้ำ
ฮะ
ลอยเลยลอยเลย
แต่เบิ่งแล้วหอยนี่มันก็หาบ่ยากเนาะ
บอกนี่ว่าหำหมา
โดย
ยืนเบิ่งก็เห็นนี่
นี่ว่าหำหมา
<laughs> เห็นอีกแล้ว โอ้ทุกคนดูตากล้องให้ยืนไปยืนมาก็เห็นกันนี่แหละป้าโกนไปทุกคน
เห็นบอกเข้ามาไหน
โคตรหมานเลยทุกคน
นี่แหละครับเขาว่ากำหอยเต็มมือ
บ่าวนาย
นี่เห็นอยู่บ่
จับหอยสามมือให้เบิ่งแน่
เออ
เต็มมือฮะ
จับหอยสามมือให้เบิ่งแน่
แล้วได้
<laughs>
เห็นแต่หอยนี่ละไม่ได้กินย้อนดอกทุนเอาชุดนี้
แล้วอะ พอแล้วบ่หอยฮะ
พูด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  มันมีบ่ได้อยู่เทิงบ่มีเลย งุ่มไรไม่เลยงุ่มไรไตไม่ตัวนี้นะ อ่ะ
ไม่มี
ไตไม่เด้ไตมันมีเด้ ไตมุมสุด
เดี๋ยวตัก
เอ้า
อ่ามี มีบ่ อ่ะมีบ่บอกแล้วมันมียังบ่
คุณเห็นแล้ว ป้อทุกคนไอ้นายนี่ มีประสบการณ์ในการหาหอยเนาะ
เอา บ่มันด้วยสัญชาต
ลาย
สัญชาตญาณของสัตว์มันก็ต้องส้นต้องลี่ต้องเข้าซอกหลีกเนาะ
แม่นปะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อทุกคนเด้อ
เจ้าก็ได้ สั่นเขาสิฮ้องว่าหอยบ่มันอยู่ซอกหลีกนี่เด้อ
แม่นแม่นเนาะ
เออเออ เห็นขนาดเลย
ยอดสุดยอดสุดยอด โบราณท่านเจ้า
อู้ยมักแบบนี้แห้งเลย เนาะเบิ่ง
ท้องยางนี่ไอ้นาย ต้นยางเนี่ย
อยู่ข้างกัน
ก็กินได้บ่
น่าจะ อาคมเหตุ อาคมเหตุเป็นพื้นที่นี่
วิ่งเบิ่งอ่ะ
ไปบ่ได้ ฮะ
วิ่งเบิ่ง
ดอกเดียว เอาสาวสีมากินหยังที่เบิ่งดู เป็นตะกินได้เนาะแต่เข้าห้องพักหยังเด้อครับบ่ได้ฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อครับ
ว่ามันผักตบอ่ะ
บ่แม่นครับ
บ่แม่น
บรรยากาศเนาะน้ำเฮา
นั่นแหละ
มาปิ้งอันนี้เนาะอู้เป็นคักว่ะ
อืม
รอบหน้าที่ปิ้งปลากินเนาะ
โดยได้สิเป็นหยัง
ได้การเลยเด้อนี่ เพี้ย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 มาเบิ่งหอยเฮาพี่สิไปไสตากล้องสิไปไสเพี้ย เบิ่งเพิ่นอุ้ยมีแต่หอยใหญ่ๆพุ่น
จักสิ
หอยน้อยเฮาบ่เอาดอกเฮาเอาแต่หอยใหญ่ๆ
พอกินบ่ทุกคน
ใส่ซะสี
นี่
นิดเดียว เอาหมดครับหอยน้อยหอยใหญ่โอ้ยจกหอยซะสีก่อน
ใส่ <laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ
หอยน้อยหอยใหญ่เพิ่นก็เอาเบิ่งเพิ่นได้นะของเพิ่นนะ
อ๋อทุกคน
โอ้ได้อยู่ตัวนั้นเด็กตัวเอานับดู
ได้อยู่นะ ผูให้นับอีกได้
แข่งกัน
ของเฮาบ่ต้องนับเลยเฮาได้หลายแฮง
สองสี่หกแปด
พี่เพีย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 
สิบ
อ่างหอยกัน
<laughs>
บ่เคยเห็นหอยเอาจริงคือหอยนี่ผมเคยจับเทื่อแรกคือกันเลยเคยจับเคยบายเคยเก็บเทื่อแรกคือกัน
อยู่
นี่แหละ
แม่เทื่อแรกคือกัน
ในชีวิต
จริงๆนี่อันนี้คือเรื่องจริงเลยนี่บ่เคยเคยเห็นอยู่เขาขายแต่ว่าบ่เคยมาหาแบบนี้
บ่เคยบาย
อ๋อ
แม่นบ่เคยบาย
บ่เคยจับเคยบาย
บ่เคยจับบ่เคยบายหอยใหญ่ขนาดนี้แบบหอยแบบนี้บ่เคยเลย จักเข้าห้องหยัง หอยกิบกี้บ่
หอยกับกี้
กาบกี้หอยกาบเดี๋ยวเป็นบ่ได้
หอยกับกี้
หอยกาบเป็นบ่ได้
โดย
เอาคือกันบ่
อืม
คือกัน
บ่ฮู้
อ่าอยู่
เอามาตัวน้อยๆได้สั่งห้องหอยหยังคือแบบนี้แต่มันน้อยๆยาวๆนะ
ก็คือกัน ตอนนี้ตอนนี้มันใหญ่
แล้ว บ่คือมันคนละพันธุ์คนละแบบมันจะมีหอยซบนกหอยกาบแล้วก็ตัวนี้บ้านเขาเอิ้นหอย
อ้าวแม่นบอก
หอยแมงภู่
กิบ
เออมันยาวกว่าหอยแมงภู่อะ
<laughs> คนละเรื่องละ
ตากล้องกระได ไปเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานครับเดี๋ยวเอาร่วมกันเทร่วมกันแหละสรุปผลงานกันครับ
ไป ไปทุกคนบรรยากาศเย็น
ปิดซะ เสียมเสียมเสียม
คุ
ๆจ้าเจ้า
ลอย
คนธรรมศาสตร์
โอ้สุดยอดดีธรรมศาสตร์
เด้อ
สู้
ไป จ้านุ่งส่งใหม่แล้วปะจ้า
เจ็บตีนบ่ได้ใส่เกิบ
สีทนได้เออบ่แม่นเนาะคนละคนละคน
เขา
จ้าเมื่อ
เขาบอกว่าเวลา หาหยังได้มาเนี่ยเอาไว้ทางหน้าครับว่า
อืม
อันนี้ไอ้หาหอยได้มาไอ้ได้ไว้ทางหน้า
อืม
ตากล้อง บอกอย่ามันเสียครับเวลาคนจกเอาเด้เขาหมู่จักเด้
<laughs>
อ๋อ
เวลาหมู่ไปหลายเขาจกเอาเด้เวลาเขางุ้มหอยเพิ่นๆแล้วเขาจกเอาเด้
เนาะ เจาะทางหลังเนาะ
แม่เวลามันได้แล้วเขาก็เอาไว้ข้างหน้าเด้ มันเป็นมีเหตุผลมันพวกโตกระได
อู้
เอาไว้ข้างหน้าเขาสิลักเอา
อ๋อ
เอาหอยนำหน้า
เฮ็ดหยังก็อย่าต้องเอาหอยนำหน้า
แม่นแล้ว
อ้ายคือเห็นเจ้าอยู่ไสก็บ่ฮู้
อืม
จัก
คุ้นคุ้น
คุณคุณแฮความเอาเบิ่งนะ